มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สานพลังแก้จน คืนข้อมูลครัวเรือนยากจนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ นางวนิดา สมานมิตร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดงาน สานพลังแก้จน โดยกลไกความร่วมมือภาคีเครือข่าย พลังความรู้สู้กับความยากจน โดยมีผู้ซอยศาสตราจารย์ ดร. ศรีสุนันท์ ประเสริฐสัง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณาจารย์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากภาคเอกชน และกะภาคีเครือข่าย พลังความรู้สู้กับความยากจนจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ อันนี้ก็เป็นการแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นค่ะ ในความร่วมมือการแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งผู้เข้าร่วมค่ะประกอบด้วย คณะผู้วิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดจำนวน 30 คน ภาคีเครือข่าย หน่วยงานสนับสนุนว่าสิเป็นภาครัฐเอกชน ประชาสังคมจาก 54 หน่วยงาน และกะผู้นำชุมชน ประชาชน วิสาหกิจชุมชนอีก 46 คนค่ะ กิจกรรมเทื่อนี้เพิ่นบอกว่าเป้าหมายสำคัญก็คือ เป็นการส่งคืนข้อมูลครัวเรือนยากจน และฐานทุนดำรงชีพของครัวเรือนยากจน ให้แก่หน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างตรงจุด และก็ยั่งยืน โดยอาศัยกลไกความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนี่แหละค่ะ